ครับสวัสดีเพื่อนๆก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำส้มตำทอดทานกันนะครับ นี่
เหลืองกรอบนะครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าทำแบบไหนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็จะมาพบกับครัวต่อบ้านดิน ก็หายหน้าหายตาไปนานนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะครับ ตอนนี้ก็โควิดก็มาแรงนะครับก็ไปไหนมาไหนไม่ก็ลำบากนะครับตอนนี้อยู่บ้านอากาศร้อน ก็วันนี้ก็อยากจะทานนะครับ ส้มตำนะ แต่ เราจะทำเองนะครับ ก็จะมีพริกนะครับ มีพริกกรอบๆเลย นะครับ เอาไปตากแดดให้กรอบๆนะครับมีกระเทียมนะครับ มีน้ำปลาร้านะครับ เดี๋ยวนี้ใส่สีสันเข้าไปหน่อยนึงก็เป็นพวกแครอท มีมะนาวนะครับมีผัก มี ถั่วฝักยาวนะครับ ก็ประมาณนี้จะมีผงชูรสนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ สับมะละกอก่อนนะครับเป็นความชอบของของผมเองต้องมะละกอต้องสับนะครับ ตำส้มให้อร่อยต้องต้องสับนะครับ แล้วมะละกอนี้แบบออกเหลืองเหลืองหน่อยๆนะครับ เป็นความชอบของ ของผมเองครับ ครับ เราก็ใช้ขูดเอานะครับ ขูดออกมาเป็นเส้นๆเลยครับ เส้นตามความชอบครับยาวยาวสั้นครับ ก็จะได้เส้นประมาณนี้ครับนี่ นะครับ ครับ เมื่อเราขูดเราสับเราขูดสักพักนึงเราก็ได้เส้นแล้วนะครับก็นี่ นะครับ เพิ่มสีสันเข้าไปนะครับเราใส่แครอทนะครับ แล้วก็ หั่นฝอยนะครับ ทำฝอย เพื่อสีสัน ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ไม่ได้บอกทีแรกคือมีแป้งด้วยนะครับ แป้งทอดกรอบครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับใส่น้ำเข้าไปนะครับ ใส่น้ำเข้าไปนิดหน่อยครับ ผสมแป้ง ครับ ก็นี่หน้าตาประมาณนี้ นะครับ นี่หน้าตาประมาณ ครับก็ ทำการทอดครับ โรย มะละกอลงไปนะครับ ทอดกับน้ำมันร้อนๆนะครับ ครับ ดูเนื้อแป้งกันอีกทีนะครับนี่ เนื้อแป้งก่อนทอดนะครับนี่ ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ นี่ เริ่มจะกรอบแล้วครับ สักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยวก็จะกรอบนะครับ ครับตอนนี้ก็ เหลืองกรอบนะครับ ครับยกลงครับ ใส่กระชอนนะครับ ครับนี่ชุดสองครับเหลืองครับนี่ ครับ การตำนะครับก็ใส่กระเทียมเข้าไปครับ พริก แห้งครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามถนัดครับ ใส่ไปแล้วก็ ทำการตำครับ ใส่พริกแห้งเข้าไปในพริกแห้งมันจะหอมครับ พริกแห้งกับกระเทียมตำให้ละเอียดก่อนแล้วครับทีนี้ผมใช้ครกหินเพื่อ ให้มันละเอียดหน่อยนะครับถ้าครกไม้มันจะตำช้าครับ ครับเดี๋ยวทำน้ำปรุงนะครับ ต้มน้ำต้มน้ำร้อนครับ น้ำปรุงนะครับเดี๋ยวจะใส่น้ำน้ำตาลน้ำตาลปี๊บเข้าไปนะครับ ครับใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปครับ
ครับ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปครับ แล้วก็ปลาร้าไปเข้าไปนิดหน่อยครับ เพื่อให้น้ำปรุงเราหอมนะครับใส่ปลาร้าเข้าไปครับ ครับ ทำการ คนให้เข้ากันครับ คนน้ำตาลให้ละลายครับกับ น้ำปลาร้าครับ ใส่ผงชูรสเข้าไปครับ ครับ แต่คราวนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราก็เคี่ยวให้มัน เอ่อให้มันมันน้ำตาลละลายนะครับ เพื่อเป็นน้ำปรุงครับ ครับน้ำปรุงเราใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราปล่อยให้ให้มันเย็นๆสักหน่อยนะครับให้อุ่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมกันนะครับ ครับนี่เดี๋ยวเรามาผสมกันแล้วก็นี่พริกที่เราตำนะครับเอาใส่กระมังนะครับ ใส่กระมังนี่เออ ครับ เราตามไปด้วยน้ำปรุงครับที่เราปรุงเมื่อกี้นี้ใส่ไปหมดเลยนะครับ น้ำปรุง ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ มะนาวเข้าไปนะครับมะนาว ใส่ไปทั้งลูกทั้งลูกเลยครับ มะนาว ครับ มะเขือเทศครับใส่เข้าไป ใส่ปูไอ้ เขาเรียกกุ้งแห้งเข้าไปครับ ใส่กุ้งแห้งเข้าไปหมดเลยนะครับ ถั่วลิสงครับถั่วลิสงคั่วใส่เข้าไป ครับ ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ใส่ส่วนผสมมะเขือเทศ แล้วก็ถั่วลิสง กุ้งแห้งเพิ่มเติมเข้าไปอีกครับ ก็มีปูปูเค็มครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ครับใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปครับผม ใส่ไปเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับหน้าตาประมาณนี้เพื่อนๆดูนี่ แล้วก็ นี่ทำน้ำราดพอพร้อมแล้วเดี๋ยวก็ เอาไปราดนะครับตัวมะละกอทอดครับ ราดกันนะครับ ครับ ก็เตรียมราดมันนะครับนี่ นี่มะละกอทอดนะครับ เราก็ราดไปด้วยน้ำนะครับน้ำราด ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ เพื่อนๆคลิปก่อนหน้านั้นก็ผมทำไข่เค็มไว้นี่ ไข่เค็มไว้ทานเองนะครับเราก็จะ เอาไข่เค็มมาทานกับส้มตำนะครับ นี่ ดู หน้าตาสดใสครับ ได้แล้วนะครับส้มตำทอดนะครับผม ทานกับไข่เค็มนะครับ นี่ราดหน้าเรียบร้อยนะครับ อืม อร่อยครับ ไข่เค็ม นะครับ อืม สุดยอดครับเพื่อนๆลองทำดูนะ เพื่อนๆที่มีฝีมือทำส้มตำอ่ะ ทำได้เลยครับ แล้วบอกแล้วจะบอกว่าฝีมือตัวเองอร่อยนะครับ อร่อยจริงๆ ครับ อืม สุดยอด มีไข่เค็มด้วย ไข่เค็มที่คลิปก่อนผมทำไว้นะครับ เอามาทานด้วยนะครับ นะครับ อืม สุดยอดครับเพื่อนๆลองทำดูนะ เพื่อนๆที่มีฝีมือทำส้มตำอ่ะ ทำได้เลยครับ แล้วบอกแล้วจะบอกว่าฝีมือตัวเองอร่อยนะครับ อร่อยจริงๆ ครับ ให้อร่อยต้องต้องสับนะครับ รับมะกอนี้แบบ ออกเหลืองเหลืองหน่อยๆนะครับ ความชอบของ ของของผมเองครับ ครับเพื่อนๆลองทำดูนะก็ คลิปนี้ ก็ ครัวต่อบ้านดิน ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับ พบพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้คือ ส้มตำทอดนะครับ แซ่บอร่อย